เงินดิจิทัลทางรัฐใหม่ล่าสุดเห็นหน้านี้ได้เงิน 10,000 บาทก่อนใครดูเลยคุณได้เห็นหน้านี้ไหม ล่าสุดครับหลายท่านสงสัยกันมาเยอะครับว่าตัวเขาเนี่ยหรือตัวคุณเนี่ยจะได้เงิน 10,000 บาทหรือเปล่านะครับก็สอบถามกันมาจึงเกิดเป็นคลิปนี้ครับว่าหากคุณเห็นหน้าไม่ว่าคุณจะอยู่ในเฟสไหนนะครับหากคุณเห็นหน้าที่เหมือนในคลิปนี้ครับคุณจะได้เงิน 10,000 บาทก่อนใครแน่นอนนะ ก็คือได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับกรณีที่คุณเห็นหน้านี้ก่อนก็จะได้เงินก่อนครับ อันนี้คือวิธีที่สรุปง่ายๆเลยแต่หลังจากหลายท่านเนี่ยสอบถามกันมาเยอะครับว่า โครงการเติมเงิน 10,000 บาทนะครับจะได้เมื่อไหร่ ง่ายๆครับคุณไม่ต้องดูอะไรให้ซับซ้อนดูง่ายๆคือเห็นหน้าแบบในคลิปนี้ เงิน 10,000 บาทก็จะเป็นของคุณครับเริ่มแรกก็จะพูดกันถึงหน้าที่เห็นนะครับแต่จะบอกว่าหน้านี้มันจะมาได้ยังไงนะจากนี้ต่อนะครับโอเค มาเริ่มกันครับสำหรับตรงส่วนนี้หน้านี้เนี่ยก็คือหน้าแบบนี้ใครที่ได้หน้าตาแบบหน้า 5 อย่างนี้นะครับหน้าที่เขียนว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ตเป็นที่เรียบร้อยอย่างนี้เนี่ย คือหมายความว่าคุณได้เงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า ตรงส่วนนี้เนี่ย ก็คือ เป็นหน้าที่ บอกครับว่าคุณได้เงิน 10,000 บาทแต่ทีนี้ก็จะ หน้าตรงนี้แต่ละคนเนี่ยจะคล้ายๆกันหลักๆก็จะเขียนว่ายินดีด้วย แต่การได้เงินแต่ละกลุ่มก็จะต่างกันออกไปนะครับแต่ข้อสำคัญคือคุณต้องได้หน้าแบบนี้ ยกตัวอย่างครับแบบหน้าที่คนได้กันในรอบ ที่ ล่าสุดในตอนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีรอบใหม่มาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือเขาขึ้นว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์โครงการเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับแบบนี้เนี่ยก็คือหน้าที่ได้เงิน 10,000 บาทเหมือนกันนะครับกรณีที่ได้หน้าแบบนี้ ก็คือ เป็นหน้าที่ได้เงินนะก็ง่ายๆครับถ้าคุณเห็นหน้านี้เนี่ยคุณจะได้เงิน 10,000 บาทก่อนใครทีนี้เนี่ยการที่คุณจะเห็นหน้านี้นะครับต้องแสดง การบอกอย่างทุกท่านอย่างตรงไปตรงมาว่าการจะเห็นหน้านี้ได้คุณ จะต้องมีหลายส่วนนะครับหลักๆแล้วคุณจะต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับซึ่งผมได้บอกเอาไว้เดี๋ยวผมจะบอกเพิ่มเติมแต่ให้คุณรู้ไว้ครับว่าหน้านี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนออกไปสำหรับการยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์แบบนี้หน้านี้ก็เขียนว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุใช่ไหมครับก็แสดงว่าอันนี้เนี่ยให้ในกลุ่มของผู้สูงอายุเป็นหลักเลย ดังนั้น ตรงนี้ครับก็คือ อันนี้คือกลุ่มของผู้สูงอายุที่จะได้ก็หมายความว่าในหน้านี้นอกจากคำว่ายินดีด้วยครับด้านล่างเขาจะมีการเขียนกลุ่มที่จะได้ นะว่าใครจะได้ก่อนอย่างตรงนี้กลุ่มผู้สูงอายุได้ก่อนถ้าขึ้นมาเป็นกลุ่มคนอายุ16ถึง20คนอายุ16ถึง20ก็ได้ต่อ ซึ่งถ้าเกิดว่าขึ้นกลุ่มของคนที่อายุ21ถึง59ปีก็จะเป็นกลุ่มนั้นครับเมื่อไหร่ยินดีด้วยและขึ้นกลุ่มของคุณเนี่ยก็คือคุณได้เงินแน่นอนนะครับการที่มันจะมาหน้า 5 แบบนี้ได้มันจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้เกณฑ์เงินฝากหรืออะไรต่างๆนะครับดูว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าเป็นคนสัญชาติไทยไหม มีรายละเอียดเอกสารอะไรต่างๆที่เป็นบอกว่าคุณเป็นคนไทย มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่านะครับ กรณีเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย จะเป็นตัวชี้ผลเลยครับ ว่า คุณเนี่ย ได้เงินใหม่นะครับนะถ้าคุณผ่านมันก็จะมาหน้านี้แหละ นะ ทีนี้ จะมาหน้านี้มันต้องมาได้ยังไงครับคุณจะต้องมีแอปทางรัฐก่อนที่ผมบอก โดย คุณต้องมีดาวน์โหลดแอปทางรัฐ มาในเครื่องมือถือคุณให้เรียบร้อยครับก็ทำการดาวน์โหลดอะไรให้แล้วเสร็จนะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ให้ทำการเช็คครับว่ามีการอัปเดตแบบนี้หรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่มีขึ้นในอัปเดตแบบนี้ให้คุณรีบกดอัปเดตด่วนเลย ให้คุณรีบกดครับถ้ายังไม่ได้กดอัปเดตให้คุณรีบกด กดปุ๊บก็จะกดอัปเดตทันทีเมื่ออัปเดตเสร็จครับ ระบบก็จะทำการอัปเดตแอปทางรัฐของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุด นะและเมื่อเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับคุณก็จะสามารถได้เงิน 10,000 บาท ได้ มันมีผลโดยตรงถึงกันครับ นี่ก็คือ ตรงนี้ครับกดอัปเดตให้เรียบร้อย ทีนี้พอกดอัปเดตเสร็จนะครับมันก็จะเป็นหน้าเปิดนี้ให้คุณเปิดแอปทางรัฐออกมา พอเปิดแล้วเนี่ยแอปทางรัฐก็จะมาสู่หน้าให้คุณใส่ PIN code แบบนี้นะใส่ให้เรียบร้อย สำหรับคนที่ลืม PIN code นะครับวิธีแก้ลืม PIN code เนี่ยผมได้ทำคลิปอธิบายไว้อยู่สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ไปเปลี่ยน PIN code ใหม่ให้คุณ มันถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับก็ไปแก้ตรงนั้นนะ แล้วก็เมื่อแอปทางรัฐเปิดมาแบบนี้ นะครับ นี่ครับก็คือคุณจะต้องมาหน้านี้กันทุกคนอยู่แล้วคือหน้าหลัก ในหน้าหลักก็จะมีชื่อของคุณด้านบน แล้วก็ตรงนี้แหละตรงการตรวจสอบสถานะนะครับ ถ้าคุณกดตรงนี้เนี่ยแล้วมันไปหน้าที่ได้เงินคือหน้า 5 แบบที่เป็นกลุ่มของคุณ เมื่อไหร่ ก็คือคุณได้เงินเมื่อนั้นนะครับการได้เงินก็คือจะเป็นกลุ่มของคุณเลยเช่นคุณอายุ 16 ถึง 20 ก็จะเป็นกลุ่มที่มีการบอกอีกทีครับว่าได้เงินวันไหนเช่นกลุ่ม 21 ถึง 59 ก็จะบอกว่าได้เงินวันไหนนะครับนั้นขึ้นอยู่กับคุณอยู่กลุ่มไหนด้วยนะในส่วนตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกดตรงตรวจสอบตรงนี้เนี่ยแล้วมันยังมาหน้า 3 แบบนี้นะ ก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับหลายๆคนสอบถามกันไปเยอะว่าหน้า3เนี่ยมันคือหน้าได้เงินหรือเปล่า มันคือหน้าที่ยังไม่ประกาศผลครับคือยังไม่สรุปว่าได้หรือไม่ได้นะก็ต้องรอรัฐประกาศนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า3หรือหน้า3ที่ขึ้นว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จแต่ไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุแบบนี้คือหน้าที่เขาบอกครับ แต่ยังไม่ใช่การสรุปว่ากลุ่มของคุณก็คือยังต้องรอการประกาศในกลุ่มต่อไปของคุณต่อไปครับ ตรงนี้ถ้าลงทะเบียนสำเร็จแต่ไม่เป็นผู้สูงอายุครับตามโครงการตรงนี้ครับ ก็ ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณก็สามารถ รอนะครับตรงนี้คือรออย่างเดียวเลยนะกรณีที่เป็นหน้า3แบบนี้ รอวันที่รัฐจะประกาศผลผมเข้าใจดีครับทุกท่านเนี่ยผมอ่านคอมเมนต์หลายๆคนนะผมเข้าใจดีเลยว่ามันรอกันมานานนะตัวผมเองก็รอโครงการนี้มาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับหลายๆท่านก็รอกันมายาวนาน นะเขาก็สอบถามกันมานะครับ ผมเข้าใจทุกคนจริงๆทีนี้เนี่ยยังไงก็ต้องรอ ภาครัฐนะครับ นะโอเค แล้วหน้า3ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามาหน้า4นี้ก็แสดงว่าไม่ได้เงินนะต้องมาหน้า5อย่างนี้อย่างตามที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปคือถ้าคุณเห็นหน้านี้เมื่อไหร่ครับ คุณได้เงินก่อนใครแน่นอนคือก่อนเลยนะก่อนเพื่อนก่อนคนอื่น ก็คือเป็นกลุ่มของคุณถึงแล้วที่คุณได้เงินนะแต่ถ้ายังไม่ได้หน้าแบบนี้ก็ยังไม่ได้เงินนั่นเองครับ โอเคอันนี้ชัดเจนให้คุณเข้าใจเห็นภาพแบบนี้ครับคลิปนี้เนี่ยมาเล่าให้คุณได้เห็นภาพนะว่ามันจะต้องเป็นอย่างไรเพราะหลายๆท่านเนี่ยสอบถามผมมาเยอะ ก็เลยต้องทำคลิปนี้เพื่ออธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้เห็นว่าอ๋อมันต้องเห็นหน้านี้ก่อนถึงจะได้เงินนะครับนั้นเนี่ยถ้าคุณยังไม่เห็นหน้านี้ ไปทำตัวเองให้เห็นหน้านี้แล้วจะได้เงินนะครับ ซึ่งการทำตัวเองเนี่ยผมต้องบอกกับทุกท่านนะคุณจะทำตัวเองไม่ได้สักทีเดียวนะครับจะต้องรอกลุ่มของคุณ แล้วก็วันที่รัฐประกาศผล นะพอถึงกลุ่มคุณปุ๊บรัฐประกาศผลปุ๊บ นั่นแหละครับคือวันที่ชี้ผลเลยครับว่า คุณได้เงิน 10,000 บาท ในรอบนั้นนั่นเองครับ โอเคนี่ก็คือ สิ่งที่มาฝากกันอย่างไรก็ตามครับอย่าลืมอัปเดตแอปทางรัฐคุณเป็นอย่างประจำสม่ำเสมอด้วย แล้วก็หากคุณมีข้อสงสัยใดๆนะเกี่ยวกับแอปทางรัฐ ในส่วนของการอัปเดตแอปหรือว่าจะไปลืมรหัสพินเนี่ย วิธีการแก้ลืมรหัสพินก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ รวมถึงส่วนอื่นนะครับก็สอบถามกันได้นะครับ นี่ก็คือต้องมาฝากทุกท่านในแบบนี้โอเคดังนั้นสรุปเลยครับถ้าคุณเห็นหน้ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ในกลุ่มของคุณเมื่อไหร่ ก็เวลานั่นแหละครับเป็นวันที่คุณได้เงิน 10,000 บาทในกลุ่มของคุณ แต่ถ้าหากว่ามันยังไม่มาหน้า 5 แบบนี้ในกลุ่มของคุณก็จะยังไม่ถึงเวลาที่คุณได้เงินนะคุณอาจจะเข้ามาตรวจสอบแอปทางรัฐทุกๆอาทิตย์นะครับกำหนดเป็นสมมุติว่าคุณกำหนดเป็นทุกๆวันศุกร์คุณก็มากำหนดทุกวันศุกร์คุณก็เข้ามาเช็คนะโอเคก็เป็นไปตามนี้นะครับโอเคดังนั้นเนี่ย ก็รีบทำการเช็คดูนะครับแต่อย่างไรก็ตามที่ผมบอกคุณต้องรอการประกาศผลจากทางภาครัฐครับเห็นหน้านี้ถึงจะได้เงิน 10,000 บาทก่อนใครนะนี่ข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่านถ้าไม่เติมจากนี้จะนำฝากท่านแน่นอนสัปดาห์นี้ขอบท่านจากหัวใจ